สวัสดีค่ะ มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับ channel นี้ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ เราก็มาเจอกันแบบนี้ทุกวันนะคะ คลิปนี้ก็เป็น random เหมือนเดิมนะคะ คลิป random เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมเนาะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปได้นะคะ อย่างที่เราบอกไว้ทุกๆครั้งนะคะ ถ้าอ่านออกมาไม่ตรงใจไม่ถูกใจยังไงอย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ แล้วก็พลังงานอาจจะมีสลับกันไปมาถ้าเราถามถึงคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ ถ้าเราถามถึงบุคคลอื่นด้วยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ หัวข้อคลิปนะคะก็คือ เขาอยากเป็นคนที่คุณรัก อืม เขาคนนั้นเป็นใครอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แต่เราจะมาดูคุณก่อนนะคะ ตามสเต็ปของเรานะ มาดูธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนของคุณนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ลองเข้าไปฟังเนื้อเรื่องก่อนเนาะรับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆ เท่านั้นนะคะ ถ้ามันไม่ตรงก็อย่าซีเรียสนะ อย่าอินมากเกินไปนะคะ ขอดูธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนของคุณนะคะ คุณอาจจะเกิดธาตุ อ๋อ เกิดวันเสาร์ค่ะ The World นะคะ ธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ King of Swords แล้วก็ Devil นะคะ Devil คนเกิดราศีมังกรนะ คุณเป็นคนที่ชัดนะคะ เป็นคนที่ตรง ชัดเจน พูดจริงทำจริง พูดคำไหนคำนั้น ไม่ชอบความวุ่นเวอร์ ไม่ชอบความยุ่งยากวุ่นวาย แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับชีวิตส่วนตัวนะคะ ไม่ชอบพูดมาก เป็นคนที่นิ่งๆ ปากหนัก ไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบแสดงความรู้สึกนะ อืม แต่เป็นคนที่เวลาทำอะไรแล้วค่อนข้างที่จะทุ่มเท เข้าขั้นลุ่มหลง มัวเมาเลยก็มีนะคะ ถ้ามีแฟนน่ะ จะค่อนข้างหลงแฟนมากๆ อืม แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดล้ำสมัยนะคะ ชอบที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยว บางคนนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ในถิ่นกำเนิด ไม่ได้อยู่ในภูมิลำเนาเกิดของตัวเอง ต้องไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ย บางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปอยู่ ย้ายไปอยู่ต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ เป็นคนเก่งคนนึงแหละนะ จริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่มีความคิดดีอ่ะนะคะ แต่ติดอยู่อย่างนึงแหละนะ เวลาทำอะไรบางอย่าง บางครั้งคุณหลงมัวเมาจนเกินไป นะคะ อืม เนี่ยเราว่าน่าจะเป็นในเรื่องของความรักอะ มีความต้องการทางเพศสูงไหม ก็ไม่รู้สินะนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของคุณนะคะ ทีนี้เรามาดูเขาคนนั้นบ้างนะ เขาคนนั้นเกิดธาตุราศีอะไรนะคะ อย่างที่บอกว่าพลังงานสลับกันได้นะคะ เขาอาจจะเกิดธาตุลมเหมือนคุณมิถุนตุลกุมนะคะ เขาเป็น Queen of Swords คุณเป็น King of Swords โอ้ อีโก้ทั้งคู่นะคะ ก็เป็นคนชัดคนตรงทั้งคู่นะ เหมือนกันเลยนะคะ แต่เขาอ่ะอาจจะเป็นคนที่ เครียดวิตกกังวลกับอะไรง่ายๆนะคะ Nine of Swords เนาะ แล้วก็ Page of Wands นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อืม เป็นคนที่มีไอเดียอะไรเยอะแยะในหัวมากมายเลยนะ คนคนนี้ energy เยอะนะคะ energy เยอะ ไม่ชอบอยู่นิ่ง อยากทำนั่นอยากทำนี่นะคะ บางคนเป็น hyper นะ ทำอะไรเยอะทำอะไรแยะ แต่ก็ ชอบคิดเล็กคิดน้อยอยู่ ชอบเอาเก็บอะไรก็ไม่รู้มาเครียด นะคะ เก็บอะไรไม่รู้มาคิดจนทำให้ตัวเองเครียด อืม บางครั้งบางทีคือแบบคิดเยอะเกินไปนอนไม่หลับ ไม่งั้นก็หมายถึงว่า เขามีไอเดียอะไรก็ไม่รู้ในหัวเยอะเกินไปอ่ะ คิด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 แล้วก็เก็บเอาไปเครียดอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ดีมากๆนะคะ แต่ก็อาจจะเป็นคนที่พูดตรง บางครั้งบางทีก็ตรงเกินไปนะคะ คล้ายๆคุณอ่ะ คุณก็เป็น คุณก็เป็นคิงดาบอ่ะ คุณก็เป็นราชาดาบอ่ะ เขาก็เป็น ราชินีดาบอ่ะ เออ มีอีโก้กันทั้งคู่นะคะ ก็ไม่ได้เป็นคนหวานเหมือนกันทั้งคู่อ่ะ บางทีก็ไม่ค่อยจะแสดงความรู้สึกอะไรออกมาด้วยนะนะคะ ชอบเก็บความรู้สึกเนาะ อันนี้ก็ เป็นตัวตนของเขานะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวกัน เขาเป็นคนคิดมากนะ แต่เขาก็อยากเป็นคนที่คุณรักนะ ดูเรื่องราวนะคะ King of Coin Ace of Cups Judgment Two of Coin King of Wands The Lover Seven of Wands Three of เอ่อ Three of Cups Knight of Wands แล้วก็ The Star Eight of Swords เป็นอะไรที่เก็บไว้อยู่ในใจ ไม่พูดไม่บอกไม่กล่าว แต่ความรู้สึกนี่คือ ล้นใจ จะกระอักออกมาแล้วนะคะเออแต่ก็ไม่ไม่พูดไหมนะคะ อยากพูดอยากบอก แต่ไม่ได้พูดไม่ได้บอก อืม ยังเก็บความรู้สึกไว้ในใจ เออ ยิ่งเป็นคนที่เก็บความรู้สึกกันทั้งคู่อะนะคะเพราะเขามีคุณอยู่ในใจนะนะคะ มี passion อยู่กับคุณนะ อยากเป็นคนรักของคุณจริง ๆ อยากเป็นคนที่คุณรักจริง ๆ อยากเป็นคู่คุณนะคะ อยากเป็นคนสำคัญของคุณนะ อยากมีช่วงเวลาที่ดีๆอยู่กับคุณ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนรู้จักกันในกลุ่มเพื่อน อาจจะรู้จักกันผ่านเพื่อนก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็น เอ่อเพื่อนของเพื่อนคุณประมาณนั้นนะ อืม เป็นคนที่ดูโดดเด่น เราว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ดูโดดเด่นมากกว่า มีชื่อเสียงในวงสังคม เป็นคนที่มีคนรุมล้อมนะคะ ตัวคุณนะ เราคิดว่านะนะคะ ดูเซ็กซี่ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ดูเซ็กซี่รูปร่างหน้าตาดีนะคะ มีเสน่ห์อืม จริงๆเขาก็เป็นคนที่ดูดีเหมือนกันนะ อาจจะอายุไล่เลี่ยกันนะคะ คุณกับเขาน่ะนะคะ มาดูต่อนะ เนี่ยเครียดเห็นไหมเนี่ย เครียด <laughs> คิดมาก นี่ตัวเขาอีก Nine of Swords High Priestess The World Seven of Cups Nine of Cups ใครเนาะที่มีตัวเลือกเข้ามาเยอะแยะเนี่ย King of เอ่อ Queen of Coin นะคะ Devil Four of Wands Hermit Ace of Swords นะเอ่อ Knight of Swords คุณกับเขามีความแตกต่างกัน เขาอาจจะอยู่กันคนละที่กับคุณนะนะคะ แต่อาจจะรู้จักกันผ่านเพื่อนนะ เคยไปปาร์ตี้ด้วยกันเราคิดว่านะคะ ไปรู้จักกันในงานปาร์ตี้เพื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ตอนนี้เขาเครียด เพราะเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงยาก ก็คุณเป็น Queen of Swords แล้วตัวเขาเองก็เป็น King of Swords ก็เข้าถึงยากกันทั้งสองคน เอาพูดถึงจริงๆนะคะ เพราะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะสุงสิงอะไรกับใครเยอะแยะมากมาย งานปาร์ตี้ก็อาจจะเป็นงานปาร์ตี้ของเพื่อนที่สนิทก็ได้นะคะ อืม แล้วก็ไปเจอกันประมาณนั้นน่ะนะ คุณเป็นคนที่ เอ่อ ดูลึกลับ เออ ประมาณนั้นเลย ดูลึกลับ เราก็อาจจะมีคนที่เข้าถึง เข้าถึงคุณเยอะ มีคนที่เข้าหาคุณเยอะ เพราะเราคิดว่าคุณน่าจะเป็นเดอะสตาร์ เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีแต่คนเข้าหา มีแต่คนรุมล้อมอะไรนะนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าคุณคงจะ เป็นคนเจ้าชู้ โอ้ อย่างนั้นเลยนะ เพราะตัวตนของคุณอะเป็น The Devil อะ คุณชอบเช็คเรตติ้งไหมอะ เช็คเรตติ้งแบบเงียบๆ ไม่ใช่แบบเช็คเรตติ้งแบบเจ้าชู้แบบแสดงออกอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นคนเจ้าชู้เงียบๆอะ <laughs> เจ้าชู้แบบไว้ท่าทีอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ไม่ได้เจ้าชู้ด้วยเปื่อยนะ อืม เจ้าชู้แบบดูดีมีคลาสอย่างเงี้ยนะคะ อืม เขานะ ตอนนี้คิดถึงแต่คุณนะ อืม เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ อยากเป็นคนที่คุณคิดถึง อยากที่จะ อุ้ย มีเวลาดีๆด้วยกัน อยากเป็นแฟนคุณ อยากเป็นคนที่คุณรัก อยากจะเป็นคนที่คุณแต่งงานด้วย อย่างนี้นะ อืม อยากจะพูด อยากจะบอกนะคะ อยาก action อยากคุยด้วย แต่ก็ติดที่อีโก้ของตัวเองอีกแล้วนะ อยากติดต่อมาหานะคะ แต่ก็มีความรู้สึกว่า อืม อย่างที่บอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เข้าถึงยากอะนะ Four of Swords ความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้พัฒนาไปถึงไหนอะนะคะ มันก็นิ่งๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ Queen of Cups The Sun Four of Coin Five of Coin อืม Page of Wands Page of Swords Queen of Swords Knight of Coin Nine of Coin Death อืม ก็เขายังไม่ได้พูดมาพูดมาบอกความรู้สึกกับคุณเนาะ เขาก็คงไม่กล้าจะเข้าหาคุณเนาะ อืม เพราะบุคลิกของคุณด้วยอ่ะ คุณก็อาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆอ่ะ เข้าหายาก จะเข้ามาหายังไงก็เกรงใจอยู่อะไรเงี้ย กลัวคุณด่า แล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณน่ะ มีใครอยู่ในใจแล้วหรือเปล่า คุณเป็นคนที่ดูสดใสนะคะ ถึงจะดูนิ่งๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่า คุณเป็นคนที่บุคลิกยังไงนะ ไม่ได้หน้านิ่งๆ ดุๆ คิ้วขมวดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ใช่คนปากหนัก ไม่พูดอะไรกับใครเลย เสือยิ้มยากขนาดนั้นก็ไม่ใช่ แต่คุณมีบุคลิกที่สดใสร่าเริงนะ เออ เป็นคนที่สดใสร่าเริง แต่เป็นคนที่พูดตรง พูดจริง บางครั้งก็ดูดุๆ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นอะไรที่ดูลึกลับ ดูเข้าถึงยาก เออ คุณเป็นคนใจดีนะคะ เขาอ่ะ ดูแล้วนะ น่าจะมี energy ที่เด็กกว่าคุณนะ เขาไม่อยากเสียโอกาสเลยอ่ะ อืม ไม่อยากจะเสียโอกาสดีๆนะคะ ถ้าได้มีโอกาสที่จะได้เข้ามาสานสัมพันธ์ จะได้เข้ามาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณ ขอให้ได้พูดได้คุยกันก่อน แบบเนี้ย ก็ดีแล้ว ก็ดีใจแล้ว อะไรประมาณแบบนี้ค่ะ อยากเป็นคนที่คุณสนใจ ให้ความสนใจ อยากเป็นคนที่คุณให้ความสำคัญ อยากเป็นคนที่คุณดูแล take care อะไรประมาณแบบนี้นะคะ แต่ดูแล้วคุณคือเป็นคนที่เก่งอ่ะ อยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วอ่ะนะคะ แต่เขาก็อยากที่จะเปลี่ยนสถานะเนาะ อืม อยากเป็นคนคนนั้นของคุณ อยากเป็นคนที่คุณรักอะไรอย่างเงี้ย Queen of Wands คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ เข้าได้กับทุกคนแหละนะ แต่อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะเจ้าชู้เงียบก็ได้นะคะ เขาก็แอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดนะ อยากให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปจังเลยนะคะ เออ อยากมีโอกาสนะเนี่ย อยากเป็นคนที่คุณรักจริงๆนะคะ อยากเป็นคนสำคัญของคุณจริงๆนะ Two of Wands อันนี้ Two of เออ Two of Wands Two of Cups นะคะ Hangman น่ะ เขาคิด คิดเยอะคิดแยะคิดมากคิดไม่นะคะ อยากให้มันเป็นจริงนะ Ten of Wands รู้ว่ามัน มัน โอ้ย รู้ว่ามันยาก เขาก็รู้นะว่ามันยากนะ มาทั้ง Ten of Wands Ten of Swords เลย คุณอาจจะมีคนในใจอยู่แล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอยากเป็นคนนั้นน่ะ เขาอยากเป็นคนคนนั้นน่ะ ถึงได้คิดเยอะคิดแยะถึงได้เครียดไงคะ โอ้เจ็บปวดเสียใจเฮิร์ตมากมายเลยอะ ตอนนี้คือหาทางฮีลใจตัวเองอยู่นะคะ มันก็ยากนะ มันยากมากมายเนี่ย อืม Three of Swords Six of Swords Nine of Wands King of Swords นี่ตัวเขา Tower สถานการณ์มัน จะเกิดการพลิกผันอะไรไหม เออเขาอยากให้เกิดสถานการณ์พลิกผันจังเลย ถ้าคุณมีคู่นะ ถ้าคุณมีคนรู้ใจนะ คิดถึงได้แต่คิดถึงนะคะ ได้แต่คิดถึงได้แต่ฝันนะ อยากมาบอกความในใจกับคุณเหลือเกินนะคะ The Emperor อ๋อ เขาก็มองหาทางอยู่นะ คนคนนี้ The Emperor ขึ้นมา ก็อาจจะเป็นตัวเขานะนะคะ The Emperor กับ The Empress ขึ้นมาดูสิ อ่า เขาบอกว่ามันเป็นพรหมลิขิต มันเป็นพรหมลิขิต ของเขากับคุณนะคะ ถึงแม้ตอนนี้ คุณจะมีใครอยู่ก็ตาม แต่ ก็ไม่ได้แบบ เอ่อ มีสามีที่แต่งงานกันอะไรเงี้ย อาจจะเป็นแค่แฟนอย่างเงี้ยค่ะ เอาเขาก็เขาเขาก็คิดว่าเขาก็มีสิทธินะ เขาก็มีสิทธิ์ลุ้นอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เขาดูว่าคุณกับเขาก็ มีอะไรที่เหมาะสมกันนะ แล้วเขาก็มองหาโอกาสอยู่ อืม ถึงแม้ตอนนี้มันจะไม่มีอะไรชัดเจนก็ตาม ถึงแม้ตอนนี้จะทำอะไรไม่ได้ก็ตาม แต่เขามองหาโอกาสอยู่ เหมือนเรื่องราวของ เอ่อ คู่ ไม่อยากจะพูดชื่อ ที่เขาเป็น เอ่อ พิธีกรชื่อดังอะค่ะ กับนางแบบน่ะ นั่นน่ะเขาก็แอบชอบมานานนาน เพราะตอนนั้นน่ะฝ่ายผู้หญิงเขาก็มีแฟนอยู่ ตัวเขาก็มีแฟน แต่เขาชอบคนคนนี้ เขาชอบผู้หญิงคนคนนี้ จนผู้หญิงเลิกกับแฟนไปแล้ว เขาถึงจะ เข้ามาคุยด้วย แล้วตอนนี้ก็คือแต่งงานอยู่กันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ย นั่นแหละก็จะเป็นเรื่องราวของที่เขาคิดแล้วก็จะเป็นประมาณเนี้ย ถึงตอนนี้คุณจะมีแฟนอยู่ก็ไม่เป็นไร ก็ใช้ชีวิตไปเป็นตามปกติ แต่เขาก็ยังมองหาโอกาสอยู่ อืม เขาคิดว่ามันเป็นพรหมลิขิตของคุณกับเขา นะคะ มันต้องมีวันนั้นสิ เงี้ย อืม เขามองดูอยู่นะ อุ๊ย แล้วไพ่ก็ร่วงลงมานะคะ ในที่สุดเขาต้องเป็นผู้ชนะ <laughs> ในที่สุดเขาต้องเป็นผู้ชนะนะคะ Justice เคยหันหลังให้ความรักมาแล้วนะคะ แต่ต่อจากนี้ไปนะ ณ ตอนนี้คือแบบต้องยอมอ่ะ ก็คือต้องยอมให้ ถ้าคุณมีแฟน ถ้าคุณมีเจ้าของอยู่ตอนเนี้ย ก็คือต้องยอมปล่อยไปก่อน แล้วสักวันหนึ่งอ่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง อืม จริงๆ เขาจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในชีวิตของคุณนะคะ เขาจะต้องได้รับความยุติธรรม เออ เขาจะต้องเป็นผู้ชนะอย่างนี้นะ มาดูข้อความ มาดูข้อความนะคะ ข้อความ โอ้ตอนนี้มีแต่คุณคนเดียวในใจเขานะคะ ในความคิดของเขาตอนนี้ คุณเป็นแรงบันดาลใจของเขานะนะคะ คุณเหมือนเป็นเทพบุตรเทพธิดาของเขาเลยอะเออ เขารู้ว่าคุณเข้มแข็งนะ แต่เขาก็อยากจะเป็นคนที่มาดูแลปกป้องคุณนะคะ โห อันนี้เขาบอกว่าเขาดีใจมากเลยที่ได้เจอคุณอะ คุณเป็นคนจริงๆหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมอะคะ นึกว่าเป็นนางฟ้า เป็นเทพบุตรนางฟ้าเหรอคะ มาดูอันนี้อีก อืม อันนี้เขาหรือคุณอาจจะเกิดธาตุดินนะคะ พฤษภมังกรกัน เนี่ย เขามองดูคุณอยู่ อืม เขามองดูคุณอยู่นะคะ Open up your heart Open up your heart ให้เปิดใจนะคะ จะให้เปิดใจได้ไง ถ้าตอนนี้คุณ คุณมีคนของคุณอยู่นะคะ มันก็เปิดใจไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งนะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้แช่ง วันใดวันหนึ่งที่คุณไปกับคนของคุณไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเปิดใจให้เขาคนนี้ดูนะคะ ว่าเขาเป็น The Empress คุณเป็น The Emperor เออ เขาเป็น The Emperor คุณเป็น The Empress นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลยนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะอ่อนแอมากมายนะคะ หัวใจอ่อนแอนะคะเขาอะ อืม โอ้โห อันนี้มาทั้ง feminine masculine เลยอะ เนี่ย ตอนนี้เขาอ่อนแอมากๆเลยนะ เขารู้สึก weak มากๆนะคะ หัวใจอ่อนแอนะ เนี่ย มีเป้าหมายในชีวิตนะคะ เป้าหมายในชีวิตของเขาคืออะไรอะ ตอนนี้ที่เขาคิดก็คือเรื่องของคุณนะคะ เป้าหมายในชีวิตของเขาก็คือคุณ เออ อย่างนั้นเลย มาดูอันนี้อีก Perfect timing ถ้าถึงเวลาที่สมควรนะคะ ถ้าถึงเวลาที่เหมาะสมนะ โอกาสที่เหมาะสม ใช่ คุณกับเขาจะได้มาเจอกัน คุณกับเขาจะได้ลงเอยกันนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะ เนี่ย สองสามคลิปมาแล้ว it's up to you เนี่ย ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะรับไหม ถ้าคุณไม่รับก็แค่ตอบปฏิเสธเนาะ เออ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กับหัวข้อนี้ เขาอยากเป็นคนที่คุณรักนะคะ ก็ขอให้คุณรับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นเนาะนะคะ ขอให้คุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ได้เจอรักแท้ ได้เจอคู่แท้ เป็นความรักที่มั่นคงยืนยาวนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัวก็ทักมาถามรายละเอียดกันได้ที่ Moon Star เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของเรานะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ